สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เบาสบาย พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ ถึงเรื่องหนักๆ ในชีวิต แล้วค่อยๆ หาวิธีวางมันลงทีละเปลาะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตเราเนี่ย มันเหมือนมีก้อนอะไรหนักๆ บางอย่างติดอยู่ในใจตลอดเวลา ตอนเช้าตื่นมา บางทีก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายแรงนะ แต่พอลืมตา ความกังวลเรื่องแรกมันก็วิ่งเข้ามาทักทายทันที วันนี้ต้องไปเจอเรื่องอะไรอีกนะ เรื่องเมื่อวานจะจบไหม เงินเดือนเดือนนี้จะพอหรือเปล่า ในวัย 40 50 60 ของเรา เราผ่านโลกมาพอสมควร เราจัดการเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องสุขภาพ เราจัดการมาได้ตลอด 20-30 ปี แต่ทำไมลึกๆแล้ว มันยังหนักอยู่ มันเหมือนเราเดินเหยียบตะปูอยู่ครับ แต่เป็นตะปูที่เรามองไม่เห็น เราแค่รู้สึกเจ็บแปลบๆตลอดเวลาที่ก้าวเดิน บางครั้งก็เจ็บมาก บางครั้งก็พอทน แต่ที่แน่ ๆ คือ มันไม่เคยเบาสบายจริง ๆ สักที เราพยายามหาทางแก้ บางคนก็ไปเที่ยวพักผ่อน พอกลับมา ตะปูก็ยังอยู่ที่เดิม บางคนไปช้อปปิ้ง หาของอร่อยกิน มันก็เหมือนได้ยาชา พอหมดฤทธิ์ยา ก็กลับมาเจ็บเหมือนเดิม วันนี้ในรายการเบาสบาย ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาถอดรหัสความทุกข์ก้อนนี้กันครับ ผมใช้ชื่อตอนว่า 4 อริยสัจฉบับย่อยง่าย สูตรถอดรหัสความทุกข์ทั้งชีวิตใน 5 นาทีคำว่า 5 นาทีในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงเวลาที่ใช้ฟังจนจบนะครับ แต่หมายถึงความเข้าใจที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นรู้กับมันได้ ความทุกข์ที่แบกมาทั้งชีวิต มันอาจจะคลายลงได้ในชั่วขณะนั้น เราจะมาคุยกันถึงสูตรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงค้นพบเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน ฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งถอยนะครับ หลายคนได้ยินคำว่า ธรรมะ อริยสัจแล้วรู้สึกไกลตัว เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องของคนเข้าวัด แต่รายการของเราจะไม่คุยกันแบบนั้น เราจะมาย่อยให้มันง่าย เหมือนเรานั่งจิบกาแฟยามเช้า แล้วคุยกันเรื่องที่ ว่าทำไมเมื่อคืนเรานอนไม่ค่อยหลับ อริยสัจ4คือการมองความจริง 4 ประการ ข้อแรกเลย ท่านบอกว่า ความทุกข์มันมีอยู่จริง ท่านไม่ได้ให้เราหนีครับ แต่ท่านให้เราหยุด แล้วก้มลงมองตะปูตัวนั้น ตัวการที่ทำให้เราเจ็บมาทั้งชีวิต ส่วนที่ 2 การยอมรับความจริง เมื่อสักครู่ผมทิ้งท้ายไว้ที่ข้อแรก ทุกข์ หรือการยอมรับว่าความไม่สบายมันมีอยู่จริงในวัย 40-50 ของเรา คำว่าทุกข์ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการร้องไห้ฟูมฟายเหมือนตอนอกหักสมัยวัยรุ่น แต่ทุกข์ในวัยเรา มันแนบเนียนกว่านั้นครับ มันคือความกังวล กังวลเรื่องลูกจะเรียนจบไหม จะมีงานทำดีหรือเปล่า กังวลเรื่องพ่อแม่ที่อายุมากขึ้น สุขภาพท่านจะไม่ดี กังวลเรื่องเงินเก็บหลังเกษียณจะพอใช้ไหม กังวลว่าตื่นเช้ามาจะปวดหลัง ปวดเข่า มากกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ทุกข์ มันคือความคาดหวังที่ไม่เป็นดั่งใจเราคาดหวัง ให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนตอน 30 แต่พอตื่นเช้ามา มันตึงคอ มันปวดหลัง นี่คือความจริงที่เราต้องเจอ เราคาดหวังให้คนรอบข้างเข้าใจเรา แต่พอเราพูดไป10เขาเข้าใจแค่3นี่ก็คือความจริง เราคาดหวังให้สิ่งที่เราทุ่มเททำไป มันต้องสำเร็จ แต่บางครั้งมันก็ล้มเหลว ความทุกข์ในอริยสัจข้อแรก มันคือการชี้เป้าให้เราเห็นว่า นี่ไง สภาวะที่จิตใจมันบีบรัด มันคือความอึดอัดเวลาที่เราอยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราคิด แต่เขาไม่เป็น มันคือความผิดหวัง เวลาที่เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ มันคือความพลัดพราก ไม่ใช่แค่การจากตายนะครับ แต่คือการพลัดพรากจากความหนุ่มสาว การพลัดพรากจากสุขภาพที่ดี การพลัดพรากจากตำแหน่งหน้าที่เมื่อถึงวันเกษียณ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกให้เราหนีทุกข์ แต่ท่านบอกให้เรารู้ทุกข์ เหมือนหมอที่ต้องวินิจฉัยโรคให้ถูกก่อน ก่อนที่เราจะไปหายา เราต้องรู้ก่อนว่า เราป่วยเป็นอะไร ขั้นแรกของความเบาสบาย คือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ใช่ ตอนนี้ฉันกังวล ใช่ ฉันกำลังอึดอัด ใช่ ฉันกำลังเจ็บปวด หยุดสู้กับมันครับ แค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ความทุกข์ มันไม่ใช่ศัตรูครับ มันเป็นแค่อาการที่ฟ้องว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่ภายในใจเรา แล้วอะไรล่ะ คือต้นตอของอาการเหล่านี้ อะไรคือตะปูที่เราเหยียบอยู่
ส่วนที่ 3 ต้นตอของความหนัก สมุทัย พอเรารู้แล้วว่าอาการมันคืออะไร คือความกังวล ความอึดอัด ความผิดหวัง ขั้นต่อไปที่ชาญฉลาดที่สุดก็คือการหาสาเหตุ นี่คืออริยสัจข้อที่ 2 สมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ ถ้าทุกข์คือไข้ สมุทัยก็คือเชื้อโรคครับ พระพุทธเจ้าท่านฟันธงเลยครับ ว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในส่วนที่แล้ว มันไม่ได้มาจากลูกน้องที่ไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้มาจากเศรษฐกิจที่ไม่ดี มันไม่ได้มาจากร่างกายที่แก่ลง ท่านบอกว่า มันมาจากข้างในตัวเราเอง ท่านใช้คำว่า ตัณหา คำว่าตัณหาฟังดูใหญ่โตนะครับ แต่ในรายการเบาสบายเราจะย่อยมัน ตัณหามันก็คือความอยาก หรือพูดให้ลึกลงไปอีกนิด มันคือแรงผลักดันภายในใจเรานี่เอง แรงผลักดันนี้มีอยู่ 3 แบบหลักๆ ครับ 1. คือความอยากได้ อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้ลูกได้ดี เพื่อที่เราจะได้สบายใจ อยากให้คนชม เพื่อที่เราจะรู้สึกดี อยากมีสุขภาพดี เพื่อที่เราจะไม่ต้องกังวล 2. คืออยากเป็นคนที่ไม่แก่ อยากเป็นคนที่ไม่ป่วย อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตลอดไป อยากเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ และ 3. คือไม่อยากเป็น หรืออยากให้มันหายไป นี่ตัวสำคัญเลยครับ ไม่อยากปวดหลัง ไม่อยากกังวล ไม่อยากให้ลูกน้องทำตัวแบบนี้ ไม่อยากให้คู่ชีวิตเราบ่น ไม่อยากเจอปัญหา เห็นไหมครับ พอเราไม่อยากในสิ่งที่มันเป็นอยู่ ใจมันก็บีบ นั่นคือทุกข์ พอเราอยากได้ในสิ่งที่มันยังไม่มา ใจมันก็วิ่ง นั่นก็คือทุกข์ ต้นตอของความหนักในใจ คือการที่ใจเรามันดิ้นรนต่อสู้กับความจริง เราไม่ได้ทุกข์เพราะแก่ครับ แต่เราทุกข์เพราะไม่อยากแก่ เราไม่ได้ทุกข์เพราะลูกไม่ได้ดั่งใจ แต่เราทุกข์เพราะอยากให้ลูกเป็นอย่างใจเรา เราไม่ได้ทุกข์เพราะงานมันหนัก แต่เราทุกข์เพราะไม่อยากให้งานมันหนัก ตัณหาหรือความอยากนี่แหละครับ คือตะปูที่เราเหยียบ คือเชื้อโรคที่ทำให้เราเป็นไข้ พอมองแบบนี้เราก็เริ่มเห็นทางแก้ไขแล้วใช่ไหมครับ ถ้าความทุกข์เกิดจากเชื้อโรค การจะหายป่วย มันก็ต้องกำจัดเชื้อ ไม่ใช่กินยาแก้ปวดไปวันๆ แล้วเราจะกำจัดเชื้อตัวนี้ หรืออย่างน้อย จะอยู่ร่วมกับมัน อย่างเบาสบายได้อย่างไร
ส่วนที่ 4 สภาวะที่ตะปูถูกถอน นิโรธ ในส่วนที่แล้ว เราชี้เป้าไปที่เชื้อโรคกันแล้วนะครับ นั่นคือความอยากหรือความดิ้นรนของใจเราเอง ทีนี้ อริยสัจข้อที่ 3 ท่านบอกว่า ความดับทุกข์มันมีอยู่จริง ท่านเรียกสภาวะนี้ว่า นิโรธ ถ้าทุกข์คือไข้ สมุทัยคือเชื้อโรค นิโรธก็คือสภาวะที่หายป่วยครับ
คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ นึกถึงวันที่เราปวดหัวหนักๆ ปวดจนคิดอะไรไม่ออก ทำอะไรก็หงุดหงิดไปหมด แล้วพอกินยา นอนพัก ตื่นเช้ามา อาการปวดมันหายไป วินาทีแรกที่ลืมตา มันโล่ง มันเบา มันสบาย นั่นแหละครับ สภาวะที่ใกล้เคียงกับนิโรธที่สุด นิโรธไม่ใช่การไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์ ไม่ใช่การต้องหนีไปบวชหรือไปอยู่ในป่า แต่มันคือสภาวะที่นี่ เดี๋ยวนี้ เมื่อใจเราหยุดการต่อสู้ เมื่อเราถอนตะปูที่เหยียบอยู่ออก ลองนึกถึงเรื่องลูกที่เรากังวล สภาวะทุกข์ คือใจที่ร้อนรน พยายามจะควบคุมให้เขาเป็นอย่างที่เราคิด สภาวะนิโรธ คือใจที่เข้าใจ เข้าใจว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้ว คือการให้คำแนะนำ แต่สุดท้ายมันคือชีวิตของเขา เราควบคุมผลลัพธ์ทั้งหมดไม่ได้ เมื่อใจยอมรับความจริงข้อนี้ได้ ความกังวลมันก็เบาลง นี่คือการดับทุกข์ไปทีละเปลาะ ลองนึกถึงเรื่องสุขภาพที่เรากังวล สภาวะทุกข์ คือใจที่กลัวความแก่ กลัวความเจ็บป่วย ใจที่ไม่อยากให้มันเป็น สภาวะนิโรธ คือใจที่รู้ทัน ใช่ ร่างกายมันก็เสื่อมไปตามเวลา แต่หน้าที่ของเราคือดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เมื่อใจยอมรับความจริงข้อนี้ ความกลัวมันก็คลายลง เราจะหันมาใส่ใจดูแลร่างกาย แทนการนั่งกลัวความเสื่อม นี่คือการดับทุกข์อีกเปลาะหนึ่ง สภาวะเบาสบาย มันเกิดขึ้นเมื่อเชื้อโรค คือความอยาก มันหมดฤทธิ์ แม้ว่าอาการภายนอก เช่น ลูกที่ยังดื้อ หรืองานที่ยังหนัก มันจะยังอยู่ก็ตาม แต่ใจเราไม่ป่วยตามไปด้วย ใจเรามีภูมิคุ้มกัน นี่คือข่าวดีที่พระพุทธเจ้าท่านบอกเราครับ ท่านบอกว่า ไอ้สภาวะเบาสบายที่ว่านี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันมีอยู่จริง และมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใคร สามารถเข้าถึงสภาวะนี้ได้ด้วยตัวเอง คำถามคือ แล้วยาที่ใช้รักษา วิธีที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเรา มันหน้าตาเป็นอย่างไร
ส่วนที่ 5 แผนที่สู่ความเบาสบายมรรคตอนที่ 1 ตอนนี้เรามาถึงจุดสำคัญที่สุดแล้วครับ เรารู้แล้วว่าป่วย คือทุกข์ เราเห็นแล้วว่าอะไรคือเชื้อโรค คือสมุทัย และเราเชื่อแล้วว่าเราหายป่วยได้ คือนิโรธ มาถึงข้อสุดท้าย อริยสัจข้อที่ 4 มรรค หรือหนทางสู่ความเบาสบาย
ถ้านิโรธคือจุดหมายปลายทาง คือสภาวะที่หายป่วย มรรคก็คือแผนที่หรือเส้นทางที่จะพาเราไปครับ หรือถ้าจะให้ชัดกว่านั้น มรรคคือยาที่ใช้รักษาเชื้อโรคนั้นครับ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกแค่ว่า ต้องกำจัดความอยาก แต่ท่านให้เครื่องมือมาด้วย ท่านให้ชุดวิธีปฏิบัติ ที่เรียกว่า ทางสายกลาง ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 8 อย่าง ฟังดูเยอะนะครับ 8 อย่าง แต่ในรายการเบาสบาย เราจะย่อยมันให้ง่ายเหมือนเดิม 8 อย่างนี้มันสรุปเหลือแค่ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ คือเรื่องความคิด เรื่องการกระทำและการพูด และเรื่องการฝึกฝนจิตใจ วันนี้เรามาคุยกันที่กลุ่มแรกก่อน ซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ความคิดครับ ใน 8 ข้อนั้น ข้อแรกเลยท่านเรียกว่า ความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องถูกตลอดเวลา หรือคนอื่นผิด แต่มันหมายถึงการมองโลกตามความเป็นจริง มองยังไง ก็มองอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการนี่แหละครับ มองเห็นว่า อ๋อ ที่เราทุกข์มันไม่ใช่เพราะคนอื่นเลย มันเพราะใจเรา มันไปอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิด มองเห็นว่า อ๋อ ที่เรากังวล เพราะใจเรา มันไปยึดอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มองเห็นว่า อ๋อ ความแก่ ความเจ็บ มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครหนีพ้น เมื่อความคิดตั้งต้นมันถูกต้อง มันเหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกครับ กระดุมเม็ดต่อๆไป มันก็จะถูกต้องตามไปด้วย พอมันมาคู่กับข้อ 2 คือความคิดที่ถูกต้อง หรือสัมมาสังกัปปะ มันคือการปรับทิศทางของความคิด เมื่อรู้แล้วว่าทุกข์เพราะอะไร เราก็เริ่มคิดที่จะออกจากความทุกข์นั้น จากเดิมที่เคยคิดอาฆาต ทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นคิดเมตตา เขาคงมีเหตุผลของเขา หรือเขาเองก็คงกำลังทุกข์เหมือนกัน จากเดิมที่เคยคิดเบียดเบียน ฉันต้องเอาชนะให้ได้ ก็เปลี่ยนเป็นคิดไม่เบียดเบียน เราจะอยู่ร่วมกันยังไง ให้เจ็บปวดน้อยที่สุดทั้งคู่ จากเดิมที่คิดหมกมุ่นในความอยากได้ ก็เปลี่ยนเป็นคิดที่จะสละออก หรือพอเป็น
ความคิดคือหางเสือของชีวิตครับ ในวัย 40 50 ของเรา เราเปลี่ยนลมฟ้าอากาศภายนอก เราเปลี่ยนคนอื่นลำบากครับ แต่สิ่งที่เราปรับได้ทันที คือหางเสือความคิดของเราเอง แค่เห็นว่าทุกข์เพราะอะไร แล้วตั้งใจว่าจะไม่คิดไปในทางที่ทำให้ทุกข์ซ้ำ นี่คือยา2 เม็ดแรกที่เราเริ่มกินได้เลยทันที
ส่วนที่ 6 การกระทำที่ไม่สร้างตะปูมรรคตอนที่ 2 หลังจากที่เราปรับหางเสือความคิดในส่วนที่แล้ว คือเห็นให้ถูกและคิดให้ถูก ทีนี้ยาในกลุ่มที่ 2 มันจะตามมาครับ เมื่อความคิดเปลี่ยน การกระทำและคำพูด มันก็จะเปลี่ยนตาม นี่คือมรรคในกลุ่มการกระทำครับ ซึ่งจะดูแลตะปูตัวใหม่ๆ ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาทิ่มแทงเราเพิ่ม ข้อแรกในกลุ่มนี้คือการพูดที่ถูกต้อง หรือสัมมาวาจา คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าความทุกข์เกินครึ่งในชีวิต โดยเฉพาะในวัยเรา มันเกิดจากคำพูด พูดไม่คิด แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลัง พูดเพราะอยากให้คนอื่นชื่นชม พอเขาไม่ชม ก็ทุกข์ พูดตำหนิลูกน้อง หรือบ่นคู่ชีวิตด้วยความอยากให้เขาได้ดั่งใจ ผลคือ บ้านร้อนเป็นไฟ เราก็ทุกข์ การพูดที่ถูกต้อง ง่ายๆเลยครับ คือการหยุดก่อนพูด แล้วถามตัวเองว่า 1. เรื่องที่จะพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริง หยุด 2. ถ้าจริงมันมีประโยชน์หรือเปล่า ถ้าไม่มีประโยชน์ หยุด 3. ถ้าจริงมีประโยชน์ แต่พูดไปแล้วมันสร้างความบาดหมางหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องหาจังหวะและวิธีพูดที่นุ่มนวล แค่เรากรองคำพูดเราไม่ให้มันไปสร้างตะปูในใจคนอื่น ซึ่งสุดท้ายตะปูนั้นมันจะสะท้อนกลับมาตามใจเราเอง แค่นี้ชีวิตก็เบาสบายขึ้นเยอะแล้วครับ ข้อต่อมาคือการกระทำที่ถูกต้อง หรือสัมมากัมมันตะ อันนี้ยิ่งชัดเจนครับ คือการไม่ทำในสิ่งที่ผิด ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ผิดศีลหลักๆ ในวัยเรา เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ แต่มันคือการไม่สร้างปัญหาใหม่ๆ ให้ชีวิต คนที่มีการกระทำที่ถูกต้อง กลางคืนจะนอนหลับสบายครับ ไม่ต้องหวาดระแวงว่า สิ่งที่ทำไปเมื่อกลางวัน มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเมื่อไหร่ ไม่ต้องกังวลว่าเราไปเหยียบตาปลาใครไว้หรือเปล่า
และข้อสุดท้ายในกลุ่มนี้คือการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง หรือสัมมาอาชีวะ คือการทำงาน การหาเงินในทางที่สุจริต งานที่ไม่ได้ไปหลอกใครมา งานที่ไม่ได้ไปโกงเวลาราชการ งานที่กลับมาบ้านแล้ว ภูมิใจที่จะเล่าให้ลูกฟังได้เต็มปาก เมื่อคำพูดไม่สร้างศัตรู การกระทำไม่สร้างเวรภัย และอาชีพไม่สร้างความละอายใจ คุณผู้ฟังว่า ตะปูตัวใหม่ๆในชีวิต มันจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือการปฏิบัติเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคตัวใหม่ มันเข้ามาในใจเราได้ง่าย ๆ ครับ
ส่วนที่ 7 โรงฝึกของใจและบทสรุปของความเบาสบาย มรรคตอนที่ 3 และบทสรุป เราเดินทางมาถึงยากลุ่มสุดท้ายในมรรคแล้วนะครับ หลังจากที่เราปรับความคิด ส่วนที่ 5 ปรับการพูดและการกระทำส่วนที่ 6 กลุ่มสุดท้ายนี้คือโรงฝึกของใจโดยตรงครับ เป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราในระยะยาว ประกอบด้วย 3 ข้อสุดท้ายครับ ข้อแรก ความเพียรที่ถูกต้อง หรือสัมมาวายามะ ในวัยเรา ความเพียรไม่ใช่การฝืนจนเครียด แต่คือการทำเบาๆ แต่ทำต่อเนื่อง มันคือความเพียรที่จะหยุดความคิดลบๆ พอรู้ตัวว่าเริ่มกังวล ก็เพียรที่จะดึงใจกลับมา มันคือความเพียรที่จะสร้างความคิดดีๆ ตื่นเช้ามา เพียรที่จะนึกถึงเรื่องดีๆ สักเรื่อง ข้อต่อมาที่เป็นหัวใจของความเบาสบายเลยครับ ความระลึกรู้ที่ถูกต้อง หรือสัมมาสติ สติ คือยามเฝ้าประตูใจครับ หน้าที่ของยามไม่ใช่การห้ามโจรเข้า แต่คือการตะโกนบอกเมื่อมีโจรเข้ามา เมื่อความกังวล คือโจรเดินเข้ามาในใจ สติ คือยามก็แค่ตะโกนว่า กังวล กังวลกำลังมา เมื่อความโกรธเดินเข้ามา สติก็แค่บอกว่า โกรธ โกรธกำลังมา แค่เราได้เห็นมัน โดยไม่เป็นมัน แค่รู้ว่ากำลังโกรธ โดยไม่ลุกขึ้นไป อาละวาดเพราะความโกรธ ตะปูที่มันเคยตำลึก มันจะกลายเป็นแค่ตะปูที่เรามองเห็น และเราจะเลือกที่จะไม่เหยียบมันได้ และข้อสุดท้าย ความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง หรือสัมมาสมาธิ เมื่อเราฝึกสติบ่อยๆ ใจเราจะมีกำลัง จากเดิมที่ฟุ้งซ่าน วิ่งไปอดีตที วิ่งไปอนาคตที ใจเราจะนิ่ง จะตั้งมั่น จะอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น นี่คือสภาวะเบาสบายที่แท้จริง คือใจที่พักผ่อนเป็น แม้ว่าโลกรอบข้างจะยังวุ่นวายเหมือนเดิมก็ตาม
และนั่นคือสูตรถอดรหัสทั้ง 4 ข้อครับ อริยสัจ4ถ้าเราสรุปสูตรนี้อีกครั้ง มันง่ายมากครับ 1. ทุกข์คือการหยุดแล้วยอมรับ ใช่ ตอนนี้ฉันหนักใจ ฉันกำลังเหยียบตะปู 2. สมุทัย คือการก้มมอง อ๋อ ที่หนัก เพราะใจฉันกำลังดิ้นกำลังอยากให้มันเป็นอย่างอื่น 3. นิโรธ คือการเห็นเป้าหมาย ฉันรู้ว่า สภาวะที่เบาสบาย สภาวะที่ถอนตะปูออก มันมีอยู่จริง 4. มรรคคือการลงมือถอน ด้วยเครื่องมือ 8 อย่าง คือการปรับความคิด ปรับการกระทำ และหมั่นหัดฝึกดูใจตัวเองบ่อยๆ คุณผู้ฟังครับ ในวัย 40 50 60 เราอาจจะไม่ได้ต้องการความตื่นเต้น เหมือนวัยรุ่น แต่เราแสวงหาความสงบ แสวงหาความเบาสบาย อริยสัจ4ไม่ใช่คำสอนที่ไกลตัว แต่มันคือคู่มือการใช้งานจิตใจ ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบไว้ให้เรา ท่านไม่ได้บอกว่า ชีวิตนี้จะไม่มีตะปูเลย แต่ท่านบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องเหยียบมันซ้ำๆทั้งชีวิต ครั้งต่อไปที่ความกังวลวิ่งเข้ามาทักทาย ครั้งต่อไปที่ความผิดหวังเกิดขึ้น ครั้งต่อไปที่ร่างกายมันปวด หรือคนรอบข้างไม่ได้ดั่งใจ ลองหยุดสักวินาทีครับ แล้วใช้สูตรนี้ เห็นมัน เข้าใจต้นตอที่ใจเรา แล้วก็ปล่อยมันไป ความเบาสบายไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหาครับ แต่อยู่ที่การมีปัญญาที่จะอยู่กับปัญหา อย่างไม่ทุกข์
และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาเบาสบาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ